อันเนี้ยแหละ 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 ไอ้เหี้ยกูเลิกกลัวแล้วอะ มา ขอรับใจนิดนึง
มาได้เหียบเข้ามาได้อยากสปากันดูหน่อยไหม ถ้าเธออยากโดนก็ดีนะจะลองมาโดนกันหน่อยมาแล้วเธอจะร้องออกมาว่า
อ่ะก่อนลงใหม่กูให้ก่อนแล้วกัน
<laughs>
ไอสัตว์เอ้ย แม่งทำได้ไงวะ คนจริงคนจริง
กูคนจริงไหม
ขาแข็งไอ้เหี้ยขาแข็ง
โอดีนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบมึงมาขอประทานอภัยด้วยขอบคุณหัวใจอวัท่านวีพีที่ไหนไม่รู้แค่มาดูกูก็พอนะครับ ขอบคุณน้องเติ้ลคุณเอลิซาเบธนะครับผมสำหรับหนึ่งทะลุขอบคุณหัวเราขอบคุณน้องเตะขอบคุณน้องเฟยขอบคุณน้องจุ้ยขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลาวีค่านะครับผม10 ที20 นาที1ชั่วโมงของ DJF นะครับผมไงรักกันชอบกันฝากกดติดตามฝากกดดอกไม้ฝากกดติดตามนี้ด้วยนะครับผมกดติดตามกดดอกไม้กดของขวัญได้นะจ๊ะ การกระทำทุกอย่างนะครับผมไม่พอใจใครขอโทษด้วยนะครับจัดมาเพื่อสนุกนะครับผมสำหรับทุกท่านเลยแล้วกันนะจ๊ะ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิม 16:45 ทีผม DJF นะครับผมแล้วก็ใครไม่เป็นอายุต่อกับ DJ ปิมคุงสำลีแมนนะครับผมวันนี้ขอเสนอหนึ่งคำคมแล้วกัน วันนี้ขอเสนอหนึ่งคำคมนะครับผมคำคมคำว่า มีกิ๊กไว้ลับๆล่อๆมีคนเอาไว้ล่อในที่ลับๆบ๊ายบาย
ถ่ายคลิปก่อน
อยู่ต่อกับดีเจปิมคุงนะครับผม